สวัสดีครับ ในการพูดคุยเชิงลึกครั้งนี้เราจะมาเจาะแนวคิดที่น่าสนใจมากจากข้อเขียนของ Goldman Luxury นะครับ เรื่องชนะบาคาร่าด้วยปัญญาไม่ใช่แค่โชค ซึ่งเป็นมุมมองที่ต่างออกไปเลย คือมองผ่านเรื่องของปัญญา ไม่ใช่แค่โชคหรือว่าสูตรสำเร็จต่างๆ ครับ
ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากคือคำว่าปัญญาในที่นี้แหละครับ เขาไม่ได้หมายถึงแค่ความฉลาด IQ สูงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คือความสามารถในการเห็นตามความเป็นจริง
อืม ค่ะ
คือเห็นว่าไพ่มันก็เป็นแค่สัญลักษณ์ ชัยชนะก็เป็นแค่เหตุการณ์หนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ดังที่เขาเขียนไว้เลยคือ จิตใจคือสนามรบที่แท้จริง
ค่ะ เหมือนเป็นการดึงความสนใจจากข้างนอก เข้ามาสู่ข้างในตัวเราเองนะคะ ผู้เขียนเขาชี้ว่าความพ่ายแพ้ส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากไพ่หรือว่าเจ้ามือหรอกค่ะ แต่มันมาจากอารมณ์ของเราเองนี่แหละที่แบบว่าควบคุมไม่ได้
ครับ พวกอารมณ์อย่างความอยากเอาคืนความโลภอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีประโยคนึงที่คมมากเลยที่บอกว่าไพ่ไม่เคยมีชีวิต แต่ใจเรานี่แหละที่ไม่เคยหยุดดิ้นค่ะ
โห อันเนี้ยจริงเลยครับ แล้วการเอาปัญญาที่ว่าเนี่ยมาใช้จริง ๆ ก็คือการฝึกรู้ทันใจตนเองสินะครับ
ค่ะ
คือก่อนจะวางเดิมพันก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ที่ทำไปนี่มันมาจากความโลภหรือว่าความนิ่ง
อืม
หรือว่าเรากำลังแก้แค้นเกมที่แล้ว หรือว่ากำลังเล่นตามแผนที่เราวางไว้อย่างมีสติ
ใช่เลยค่ะ เป็นการตรวจสอบตัวเองก่อนตัดสินใจ
ซึ่งพอมองแบบนี้เป้าหมายมันก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนไปมากค่ะ
จากที่อาจจะแค่อยากชนะทุกตา กลายเป็นการมองการอยู่รอดในระยะยาวเป็นหลักแทน
ถูกต้องค่ะ บางทีก็ต้องรู้จักถอยเพื่อรอจังหวะที่มันดีกว่า
ครับ หรือบางทีก็ต้องยอมเสียเล็กน้อย ยอมเสียเพื่อรักษาทุนก้อนใหญ่เอาไว้
ค่ะ อันนี้คือการเล่นแบบมีกลยุทธ์ทางความคิดจริง
แล้วก็มีอีกประโยคที่ผมชอบมาก ดวงที่แท้คือดวงที่สร้างด้วยวินัย ความรู้และสติ
ๆ ค่ะ
ผู้เขียนเขาบอกว่า อันนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่แค่ในเกม
จริงค่ะ มันเหมือนการบอกว่า โชคดีส่วนหนึ่งเราสร้างเองได้นะคะ ถ้าเราเตรียมตัวดี มีสติ
ครับ แล้วในทางกลับกัน สิ่งที่น่ากลัวกว่าไพ่หรือเจ้ามือ ก็คือความประมาทในใจเราเอง
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
บทความเขากระตุ้นให้เราถามตัวเองง่าย ๆ แต่ลึกซึ้งว่าเราเล่นเพื่ออะไร
อืม
ถ้าไม่มีเป้าหมายหรือเล่นตามอารมณ์ไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็เสี่ยงมาก
ใช่ค่ะ เพราะทุกครั้งที่เดิมพัน มันเหมือนการลงทุนทางอารมณ์ไปด้วย
ครับ อาจจะไม่ได้เสียแค่เงิน แต่อาจจะเสียความสงบในใจด้วย
ค่ะ เสียความสุขไปเลย
คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะฝึกปัญญาแบบนี้ได้อย่างไง
ค่ะ
ผู้เขียนเขาไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เขาเสนอว่ามันคือการรู้เท่าทันตนเองในแต่ละขณะที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยแหละ
คือการสังเกตอารมณ์ตัวเอง
ใช่ครับ สังเกตเห็นความโลภ ความกลัว ใจร้อนที่มันผุดขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ต้องไปห้ามมัน แค่รู้ทันมันก็พอ เหมือนเป็นนักรบที่สุขุมหน่อย รู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ เมื่อไหร่ควรถอย
เพราะเข้าใจว่าใจร้อนคือกับดักที่แพงที่สุด
ถูกต้องครับ เพราะงั้นความสำเร็จในมุมมองนี้ มันก็เลยไม่ใช่แค่การชนะครั้งใหญ่ ๆ ไม่กี่ครั้ง
ค่ะ แต่มันคือการสะสม
ครับ การสะสมวินัย แล้วก็ความเข้าใจไปทีละน้อย
เหมือนนักดาบที่ไม่ได้ชนะเพราะฟันแรงอย่างเดียว แต่ต้องฟันแม่นและฟันเป็นเวลาด้วยนะคะ
ๆ ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย เพราะฟังแบบนี้แล้ว บทเรียนจากเกมมันสะท้อนเรื่องในชีวิตจริงได้เยอะเลยนะครับ
จริงค่ะ
ทั้งเรื่องการคุมอารมณ์ การวางแผน การยอมรับความผิดพลาด การรอจังหวะ
ค่ะ
ผู้เขียนเขาเชื่อว่า ถ้าเราฝึกปัญญาในสถานการณ์กดดันแบบนี้ได้เนี่ย ก็น่าจะเอาไปใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะ พัฒนาตัวเองในด้านอื่นได้ด้วย
เพราะเป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะเป็นนายของตัวเอง ควบคุมความคิดและอารมณ์ให้ได้
สรุปแล้วสาระสำคัญจากแนวคิดนี้ ก็คือการมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเล่นที่มีสตินะคะ อย่างที่ผู้เขียนย้ำไว้เลยคือ อย่าให้ความพ่ายแพ้มันมาทำลายใจเรา หรือชัยชนะทำให้เราหลงระเริง
ครับ ไม่เสียศูนย์ไปกับผลลัพธ์ภายนอก และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้าย ให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะครับว่า นอกจากในเกม หรือสถานการณ์ที่มีแพ้ชนะชัดๆ แบบนี้แล้วเนี่ย ในชีวิตประจำวันของเรา มันมีสนามรบทางอารมณ์ หรือสถานการณ์ท้าทายอื่น ๆ อีกไหม ที่มันเรียกร้องให้เราต้องเอาชนะใจตัวเองจริง ๆ
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วตอนนี้เรากำลังใช้ปัญญาแบบไหน ในการรับมือกับความท้าทายเหล่านั้นอยู่บ้าง